มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ถอดยศทหารและเรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ราชกิจจานุเบกษาเล่มที่ 141 ตอนที่ 14 ขอวันที่ 26 เมษายน พ.ศ. 2567 ลงประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี เรื่องพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ถอดยศทหารและเรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์ความว่ามีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ถอดนายทหารสัญญาบัตรสังกัดกองทัพบกจำนวน 8 รายออกจากยศทหารตามมาตรา 12 แห่งพระราชบัญญัติยศทหารพุทธศักราช 2479 และที่แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติยศทหารฉบับที่ 6 พุทธศักราช 2501 ประกอบระเบียบกระทรวงกลาโหมว่าโดยผู้ซึ่งไม่สมควรจะดำรงอยู่ในยศทหารและบรรดาศักดิ์พุทธศักราช 2507 ข้อ 2 และข้อ 4 และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้เรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์ที่นายทหารสัญญาบัตรทั้ง 8 รายได้รับพระราชทานทุกชั้นตราตามข้อ 6 และข้อ 7 วงเล็บ 2 วงเล็บ 4 และวงเล็บ 8 ของระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าโดยการขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตเรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์ปศ 2548 ดังนี้ 1. พันโทคงศักดิ์หรือนิจทานสุขสวัสดิ์ออกจากยศทหารตั้งแต่วันที่ 13 มีนาคม 2567 เนื่องจากกระทำผิดวินัยทหารประพฤติชั่วอย่างร้ายแรงและเรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นติตาภรณ์ช้างเผือก ตริตาภรณ์มงกุฎไทยจตุรถาภรณ์มงกุฎไทยและเหรียญจักรมาลา 2. พันโทสมพงษ์ทับทองออกจากยศทหารตั้งแต่วันที่ 20 มีนาคม 2567 เนื่องจากกระทำผิดวินัยทหารฐานประพฤติชั่วอย่างร้ายแรงและเรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นตริตาภรณ์ช้างเผือกติตาภรณ์มงกุฎไทยจตุรถาภรณ์มงกุฎไทยและเหรียญราชการชายแดน 3. พันโทวิสัยสมบูรณ์ทรัพย์ออกจากยศทหารตั้งแต่วันที่ 25 มีนาคม 2567 เนื่องจากกระทำผิดวินัยทหารฐานขัดคำสั่งผู้บังคับบัญชาซึ่งสั่งโดยชอบด้วยกฎหมายเป็นเหตุให้ราชการเสียหายอย่างร้ายแรงและเรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นติตาภรณ์ช้างเผือกติตาภรณ์มงกุฎไทยจตุรถาภรณ์ช้างเผือกจตุรถาภรณ์มงกุฎไทยและเหรียญจักรมาลา 4. พันตรีจักรพันธ์วาสนโกมุตออกจากยศทหารตั้งแต่วันที่ 25 ธันวาคม 2561 เนื่องจากต้องคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุก ในความผิดต่อพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษ ความผิดต่อพระราชบัญญัติมาตรการในการปราบปรามผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดให้โทษ ความผิดต่อพระราชบัญญัติวัตถุที่ออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาท ความผิดต่อพระราชบัญญัติอาวุธปืน เครื่องกระสุนปืน วัตถุระเบิดดอกไม้เพลิง และสิ่งเทียมอาวุธปืน ความผิดตามประกาศหรือคำสั่งคณะรักษาความสงบแห่งชาติ และหูโทษคดีถึงที่สุดเมื่อวันที่ 25 ธันวาคม 2561 และเรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นติตาภรณ์มงกุฎไทย จตุรถาภรณ์ช้างเผือก และเหรียญจักรมาลา 5. ร้อยโทเรืองศักดิ์สากันออกจากยศทหารตั้งแต่วันที่ 22 มิถุนายน 2567 เนื่องจากกระทำความผิดฐานหนีราชการทหารในเวลาประจำการ และเรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นเบญจมาภรณ์มงกุฎไทย และเหรียญจักรมาลา 6. ร้อยโทสุชานสุวรรณราช ออกจากยศทหารตั้งแต่วันที่ 2 มกราคม 2567 เนื่องจากกระทำผิดวินัยทหารฐานประพฤติชั่วอย่างร้ายแรง และเรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นเหรียญทองช้างเผือก และเหรียญจักรมาลา 7. ร้อยโทสุรชัยคุ้มหน่อแนว ออกจากยศทหารตั้งแต่วันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2567 เนื่องจากกระทำผิดวินัยทหารฐานประพฤติชั่วอย่างร้ายแรง และเรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นจตุรถาภรณ์มงกุฎไทย เหรียญทองช้างเผือก และเหรียญจักรมาลา 8. ร้อยโทภานุชูจีน ออกจากยศทหารตั้งแต่วันที่ 20 มีนาคม 2567 เนื่องจากกระทำผิดวินัยทหารประพฤติชั่วอย่างร้ายแรง และเรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นเบญจมาภรณ์มงกุฎไทย เหรียญราชการชายแดน เหรียญทองช้างเผือก และเหรียญจักรมาลา ประกาศณวันที่ 25 เมษายน พุทธศักราช 2567 ผู้รับสนองพระบรมราชโองการ นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี